ตำนาน กุมารทอง กุมารทองเป็นหนึ่งในความเชื่อทางไสยศาสตร์ของไทยที่เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณ ที่มาของกุมารทองนั้นมาจากการเลี้ยงหรือขังภูตผีปีศาจไว้ใช้งาน โดยกุมารทองจะเป็นวิญญาณของเด็กผู้ชาย แต่หากเป็นวิญญาณผู้หญิงที่คนเลี้ยงไว้ จะเรียกว่าโหงพราย กุมารทองนั้น แรกเริ่มเดิมทีมาจากวิญญาณของเด็กที่ตายในท้องแม่ หรือที่เรียกกันว่า ตายทั้งกลม ผู้มีวิชาอาคมจะไปนำพาวิญญาณของเด็กคนนั้นมาเลี้ยงไว้เป็นลูก จากหลักฐานที่พบในเอกสารโบราณที่ได้ระบุถึงการทำกุมารทอง พอจะสรุปได้ว่า ต้องหาศพที่ตายทั้งกลมนำมาประกอบพิธีกรรม โดยการพาเอาศพทารกในท้องนั้น มาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนช่วงรุ่งอรุณ แล้วจึงลงรักปิดทองให้ทั่ว ด้วยเหตุนี้จึงเรียกว่า กุมารทอง ต่อมาสภาพสังคมและวัฒนธรรมได้พัฒนาไปมากขึ้น ทำให้ไม่สามารถสร้างกุมารทองจากศพทารกจริงๆได้ จึงได้มีการดัดแปลงกรรมวิธีในการสร้างกุมารทองขึ้นใหม่ โดยใช้ดินเจ็ดป่าช้าบ้าง ดินเจ็ดป่าช้าเจ็ดท่าเจ็ดวัดบ้าง หรือไม้ที่ตายขณะยืนต้น ไม้รักซ้อน หรือไม้มะยมบ้าง หรือวัสดุอื่นๆ เช่น พลาสติก เรซิน ไปจนถึงการใช้โลหะ ในการนำมาสร้างเป็นรูปกุมาร แล้วนำไปปลุกเสกตั้งจิต ตั้งท่าทั้งสี่ และเรียกอาการ 32 ให้บังเกิดเป็นจิตวิญญาณของเด็กขึ้นมา กุมารทองปัจจุบันนิยมสร้างเป็นรูปเด็ก ลักษณะเป็นเด็กไว้จุก นุ่งโจงกระเบนอย่างโบราณ และได้กลายเป็นเครื่องรางของขลังยอดนิยม ซึ่งเชื่อกันว่าเสมือนมีวิญญาณเด็กอยู่ในรูปกุมารนั้น ผู้บูชาจะต้องเลี้ยงดูเสมือนหนึ่งเป็นลูกของตน ต้องให้ข้าวให้น้ำเซ่นสรวง และจะต้องเรียกให้กินข้าวด้วย กล่าวกันว่าหากปฏิบัติดูแลดี กุมารทองก็จะช่วยค้ำคูณ อาทิเช่น ช่วยคุ้มครองป้องกันเจ้าของ และครอบครัวจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ช่วยให้ทำมาค้าขึ้น ไปตลอดจนถึงการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าอีกด้วย นอกจากนี้ยังจะคอยติดตามเฝ้าระวังบ้านเรือน ให้รอดพ้นจากโจรผู้ร้าย และไม่ให้ศัตรูเข้ามากล้ำกราย ปัจจุบันผู้บูชานิยมเซ่นไหว้ด้วยน้ำแดง เรื่องราวของกุมารทองเคยถูกกล่าวถึงในวรรณคดีไทย เช่น เรื่องขุนช้างขุนแผน ผู้นับถือบูชาบางคน ก็นับลูกกรอกว่าเป็นกุมารทองประเภทหนึ่งด้วย โดยกุมารทองนั้นจะสามารถแบ่งได้เป็นสายหลักๆสองสาย คือ สายเทพ ลักษณะจะเป็นการรูปกุมารเด็กมาปลุกเสก อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอยู่ในตัวรูปกุมารเด็กนั้น สายพราย ลักษณะจะเป็นการนำสิ่งมวลสารต่างๆ มารวมอยู่ในตัวกุมาร เช่น เถ้ากระดูก วิญญาณผีตายโหง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเกจิอาจารย์ผู้ที่ปลุกเสก จะควบคุมให้กุมารทองนั้นดีหรือร้าย กุมารทอง แรกเริ่มเดิมทีในอดีต คนส่วนใหญ่จะเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน หรือเวลามีเหตุเพศภัยเกิดขึ้น ก็จะคอยมาเตือน รวมไปถึงบางคนก็ใช้ในเรื่องของการค้าขาย ช่วยให้ค้าขายดี หรือเมตตามหานิยม สำหรับคนที่เลี้ยงกุมารทอง ก็จะมีการตั้งชื่อที่เป็นมงคล ให้กับกุมารทองที่ตนเองเลี้ยงเอาไว้ด้วย เช่น ชื่อที่เน้นความหมายไปทางการนำโชคลาภมาให้ผู้บูชา อาทิเช่น ทองมา เรียกทรัพย์ พูนเงิน พูนทอง ทองไหลมา เป็นต้น หรือชื่อที่เน้นความหมายไปทางดุดัน เฝ้าบ้าน แคล้วคลาด เช่น ชัย เพชรมั่น คง กล้า แกร่ง เป็นต้น ก่อนจะนำกุมารทองเข้าบ้าน มีขั้นตอนดังนี้ หาที่ตั้งให้เหมาะสม โดยที่ตั้งนั้นจะต้องไม่อยู่สูงกว่าพระ หรือต่ำติดพื้น และไม่ควรหันหน้าไปทางทิศตะวันตก จุดธูปกลางแจ้ง 12 ดอก แล้วตั้งจิตอธิษฐาน บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง เช่น ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน บอกกล่าวแด่ พระภูมิเจ้าที่ ผีปู่ผีย่า ผีตาผียาย ผีเย้าผีเรือน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ภายในสถานที่แห่งนี้ วันนี้ข้าพเจ้าได้นำเจ้ากุมารทองเข้ามาเลี้ยงภายในบ้าน เพื่อให้เจ้ากุมารทองช่วยเฝ้าทรัพย์สิน ให้โชคให้ลาภ ขอให้พระภูมิเจ้าที่ ผีปู่ผีย่า ผีตาผียาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เปิดทางให้เจ้ากุมารทองเข้ามาอยู่อาศัยในบ้าน ได้สะดวกด้วยเถิด เมื่อทำการเปิดทางให้กับเจ้ากุมารแล้ว ให้นำกุมารมาตั้งในที่ที่เตรียมไว้ แล้วจุดธูปบอกกุมาร หากเป็นพราย ให้ใช้ธูป1ดอก หรือหากเป็นเทพ ให้ใช้ธูป5ดอก และต้องตั้งชื่อให้กุมารทองด้วย พร้อมบอกกล่าวว่าให้กุมารทองมาอาศัยอยู่ที่บ้าน ให้ช่วยกันดูแลบ้านเฝ้าบ้านให้ดี ช่วยกันทำมาหากิน แล้วพ่อจะซื้อของเล่นให้ เวลาพ่อไปไหนก็ไปกัน เวลาพ่อกินอะไรก็กินกันนะ ไม่ต้องรอให้พ่ออนุญาต อยากได้อะไร อยากกินอะไรมาบอกพ่อนะ หรือหากบ้านนั้นๆ มีกุมารทองเดิมอยู่แล้ว ให้บอกกล่าวเพิ่มว่า วันนี้พ่อนำน้องท้อมาอยู่ด้วยนะ อยู่ด้วยกันก็รักกันนะ ช่วยกันดูแลบ้าน หาเงินหาทอง อย่าทะเลาะกันนะ เครื่องรางของขลังอีกประเภทหนึ่ง ที่คล้ายกันคือ รักยม ทั้งกุมารทองและรักยมนั้น ในปัจจุบันมีผู้นิยมบูชากันอยู่เป็นจำนวนมากในสังคมไทย